เดี๋ยวไปแก้ไขใหม่สลักเกียร์ครับสลักเกียร์หลุด ถ้าจำไม่ผิดคันนี้น่าจะวิ่งไว้ เก้าจุดสี่ ครับ มาครับสำหรับวันนี้ครับรันที่สามครับซ้อมครับ PHC ครับพิเชษยนต์ครับ ลูกพีวิ่งตกขาวสองรันไปแล้วเดี๋ยวมาดูรันนี้ครับว่าจะอยู่ในลายหรือเปล่าครับวันนี้ทำการซ้อมนะครับ อันนี้เป็น Open ครับ Open เอส ยู วี อันนี้ทำการซ้อมครับ อ้าวเบาะเบาะคนขับถอยหลังครับ ล็อกไม่อยู่ ยังดีดีนะครับถอยตอนออกถ้าออกไปแล้วแล้วถอยนี่โอ้โหเป็นเรื่องเลย โอ้ยลงลายขาวอีกแล้ว เก้าสามเก้าสี่เก้าสามเก้าสี่หนึ่งสามสี่ห้าครับ สองร้อยสามสิบเจ็ด